และสำหรับคนที่ไม่ใช่นั่งรถทัวร์นะครับ แต่ว่านั่งเก้าอี้เป็นระดับผู้อำนวยการนะครับ
ครับ
ฝ่ายตรวจการการเคหะนี่นะครับ
ครับ
เป็นไงครับ นั่งตำแหน่งแล้วมันมีอาการเป็นไงฮะ
ก็อย่างนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอออกตัวสักนิดนึงเพราะว่าในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารอดีตนะฮะเคยเป็นผู้บริหารขององค์กร
ครับ ครับ อืม ครับ
ของชาติอยู่เหมือนกัน
ครับ
แล้วอยู่ๆเราจะต้องมาออกรายการซึ่งเหมือนกับเป็นการโฆษณาขายของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
ครับ
ก็เลยต้องบอกสักหน่อยว่าจริงๆแล้วมันเพื่อทุกคนจะได้รู้ว่าไอ้สิ่งที่มันปรากฏขึ้น ในท้องตลาดเราหรือ ในเมืองไทยเนี่ยมันก็ยังมีของดีซึ่งช่วยคนได้เพราะนั้นเราทำงานอยู่กับการเคหะเนี่ยเราก็ช่วยคนอยู่แล้วในเรื่องของที่อยู่อาศัย
อืม
ยานี่ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยนะในปัจจัยหลักเพราะฉะนั้นผมถึงกล้าที่จะมาออกเพราะว่าถือว่าออกไปแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับส่วนรวมครับเราก็
ถูกต้อง ครับ
ถึงได้ มีวันนี้ขึ้นมานะครับจริงๆที่ผมประสบการณ์ที่ผม มีเนี่ยก็คือเริ่มแรกต้องเล่าสักนิดหนึ่งนะฮะว่าผมกับคุณหมอทศพรเนี่ยเคยรู้จักกันมานานมากเลยฮะ
คุณหมอทศพรอีกแล้ว
คุณหมอทศพรครับ
อันนี้เหมือนซานตาคลอส
ก็อาจจะเป็นได้ฮะ
นี่ เป็นซานตาคลอสนะฮะ
ครับคือเป็นเรื่องของบุญกุศลนะฮะเราเคยทำร่วมอะไรกันมาเมื่อชาติที่แล้วชาตินี้เมื่อถึงเวลามันก็คงต้องเจอกัน
ครับ
มาเจอกัน
นะฮะตามเป็นเรื่องของธรรมะนะครับก็บังเอิญรู้จักกันมานานแล้วก็ในช่วงปลายๆของที่ผมจะเกษียณเนี่ย
อืม
ผมจะเป็นอยู่โรคหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างจะหนักมากแล้วก็ตอนนั้นนึกว่าคงไม่ได้อยู่ ตอนนั้นผมเป็นโรค
ครับนั้น
เขาเรียกทีบีกระดูกนะฮะ
อ๋อเรื่องกระดูก
กระดูกเพราะว่าไปตรวจแล้วคุณหมอเชียนชัยเนี่ยฮะที่โรงพยาบาลท่านเป็นคนตรวจพบว่าผมเป็นเพราะผมปวดหลังตลอดเวลาไปไหนก็ปวดขาแต่หมอนวดนะฮะ ก็ไม่รู้จะทำไงก็ไปหาหมอเอ็กซเรย์ไปแล้วตรวจออกมาปรากฏว่า กระดูกช่วงหนึ่งมันหายไปฮะข้างหลังเนี่ย
อืม
หมอบอกจะผ่าแล้วใส่ผมบอกไม่
อืม
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ครับ
เอา ผมไม่ยอมผ่าเพราะผมบอกว่าถ้ามันจะเป็นอะไรก็ให้มันเป็นไปทั้งที่ยังครบอาการแล้วกันเพราะจริงๆแล้วเราก็เดินสายธรรมะมาตลอดนะครับ
ครับ
ครับก็ไม่ยอมผ่า
อืม
ก็เขาก็เลยรักษาโดยประมาณ8 เดือนฝ่ากินยาของ
ครับ
เกี่ยวกับทีบีกระดูกเนี่ยนะครับก็รู้สึกดีขึ้นแล้วตอนหลังหมอบอกดีขึ้นแต่มันก็ยังปวดอยู่เขาจะผ่าผม บังเอิญ ช่วงหลังเนี่ย คุณหมอทศพรบอกว่าผมมียาดีอยู่ตัวหนึ่งซึ่งแก้เกี่ยวกับบำรุงร่างกายพร้อมกับดูแลเรื่องกระดูกดูแลเรื่องหลายๆโรคนะฮะ
ครับ
ในตัวเราครับบอกผมมานานแล้วแต่ผมไม่สนใจเพราะว่าอยู่ๆการที่จะให้ผมมากินยาอะไรสักชนิดหนึ่งซึ่งมันเป็นยาซึ่งเรา
ในยาตัวเดียว
อืม
ก็ไม่รู้จักแต่หมอทศพรบอกว่ามีอย.นะพี่
อืม
อืม
ถึงมีอย.ก็ต้องดูว่าเพราะมันเป็นด้านสมุนไพรเพราะเราเองเราก็ ไม่ค่อยกล้า
มีอย.
ฮะมีอย.
มี
นี่สำคัญนะ
ด้วย ผมก็ไม่ค่อยกล้าที่จะทานเท่าไหร่แต่ว่า ก็รอดูสรรพคุณของคนอื่นๆก็พยายามเช็คกันนะฮะเพราะคนที่จะกินยาอะไรพวกนี้เราก็กลัวอยู่เหมือน
ใช่
ใช่ใช่
กันนะฮะ
ไม่ใช่ขนม
ไม่ใช่ว่าเกิดมาจนจะเกษียณแล้วเนี่ยมาเจอยาแล้วทำให้เราไปเร็วขึ้นอะไรเราก็กลัว
ครับครับ
ฮะอันนี้บอกตรงๆครับก็เช็คจากการ ทั่วๆไปที่ท่านอาจารย์ทศพร วางตลาดวางวิธีการขายของเขาไปนะครับก็ปรากฏว่า คนที่โทรกลับมาแบบที่ท่านผู้เชี่ยวชาญบอกเมื่อกี้ฮะว่าคนโทรเข้ามาขอบคุณกันมากเลยครับ
ครับ เยอะเยอะเยอะมาก
แล้วผมก็ลองเอาแล้ววะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ลองกินดูครับใหม่ๆผมก็เลยกินไอ้ตัวปูเซิน
เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับพร้อมกับไอ้ตัวเนี้ยฮะ
ตัวซึ่งเทีย
ไอ้ซึงเถี่ยเนี่ยเพราะว่า
ซึ่งเทียตัวนี้ไก่ข้อกระดูกโดยตรง
มันเกี่ยวกับกระดูกโดยตรงผมอ่านดูแล้วฮะเกี่ยวกับไขข้อเกี่ยวกับ
อ๋อ
ตัวนี้
กระดูกแล้วผมบังเอิญเป็นโรคนี้อยู่
โรคนี้โดยเฉพาะ
ครับ แล้วเวลาที่มันเป็นเนี่ยเราทำงานหนักอันนี้ฮะค่อนข้างอยู่ประชาชนมีปัญหาอะไรหนักๆมันก็เกิดความเครียดด้วยหลายๆเรื่องเพื่อมันประสบกับร่างกายเพื่อร่างกายเราขาดความสมดุลนะครับร่างกายก็รู้สึกว่ามันอ่อนเปลี้ยแล้วก็ไม่ค่อยมีแรงหรอก แล้วก็อีกที่สำคัญก็คล้ายๆน้องๆหรือผอ.คนเมื่อกี้นะฮะว่า ไอ้น้องชายเนี่ยที่เขาบอกว่ามันหายไปเนี่ยก็มีแต่ของผมมันไม่หายหรอกครับ
เอ้า
จริงๆแล้วผมมันก็ยังดีอยู่แต่ว่ามันมามั่งไม่มามั่ง
อ๋
อืม
นะฮะ
ไม่
อ
มันไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้มันมามั่งไม่มามั่งมันก็
สม่ำเสมอ อ่า
ไม่ใช่เหมือนท่านที่ทั้งสองท่านสองท่านนี่คือสงบเงียบ
รู้สึก ใช่ครับ สงบเงียบ
เงียบ เงียบไม่ใช่ว่าเงียบนะเงียบหลายปีทีเดียว
ฮะเขาเงียบหลายปี
เงียบมาหลายปีก็
หลายปี
แต่ว่าของท่านผอ.นี่เป็นครั้ง
ครับ
มาบ้าง
เป็นคราว
มามั่งไม่มามั่งแต่มาก็กระปอกกระแปะนะครับมัน
มาบ้าง
อ๋อ
ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่
มาบ้างไม่มาบ้าง
มันก็คงจะเป็นไปตามอายุไขนะเพราะผมปีนี้ก็เข้าไป64แล้ว
ครับครับ อืมครับครับ
นะก็ครับ ก็เลยทดสอบดูครับว่ากินแล้วมันจะเป็นไง
อืม
ก็เอาละก็ตั้งหลักกิน ผมกินปูเซนเข้าไป 3-4 กล่องยังเฉยนะ
ร่างกายก็
ฮะร่างกายฮะ
ตอนนั้น ชักโมโหยัง
ยังไม่โมโหก็คนเราแหมผมก็รู้อยู่แล้วว่ายาสมุนไพรเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่า
กินไป 3-4 กล่องแล้วเอ๊ะไหนว่าดีไหนว่าดี อืม
มันค่อย
มันจะไปเจอดีกับคนไหนหรือว่าร่างกายใครจะรับหรือไม่รับนะฮะ
ๆ
ครับ
ก็พยายามศึกษาอยู่แล้วก็กินคู่กับไอ้ตัวไอ้แกฮะ
ไอ้ตัวซึ่ง ตัวโรคเกานี่
โรคเกาต์เนี่ยฮะไอ้ซึนเทียเนี่ย
โรคเกาขอบกระดูก
ฮะก็กินไปครบสักประมาณ 3-4 กล่อง นะผมกินคู่ควบกัน
ควบกัน
ว่าเพื่ออยากจะให้รักษาโดยทั่วๆไปเนี่ยให้หายให้ร่างกายมันเกิดความสมดุลขึ้น ก็กินไปรู้สึกตัวเบา นะจากสังเกตที่เรารู้สึกเวลาที่จะลุกขึ้นหนูต้องก็ยืดเลยนะฮ
เป็นยังไง
อืม
ะก็รู้สึกว่ามันรู้สึกมันเบาขึ้นนะฮะมันลุกง่ายแล้วก็
มันลุกง่ายละ มันลุกง่ายขึ้น
อืม
ไออาการที่มันเคยปวดทวงปวดหนักๆนะฮะหัวเข่าหลังอะไรเนี่ย มันเบาขึ้น มันท่าจะเข้าท่านะจะเข้าท่าก็เลยโทรไปคุยกับอาจารย์นั่นแหละ
อืม
ครับ
นะว่ามันก็ดีขึ้นนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่กระฉับกระเฉงเท่าที่ควร
ครับ
นะก็เลยลองทานต่อไปเรื่อยๆครับอันนี้ก็ปรากฏว่า
ยังยาว ต้องทานต่อ ต่อเนื่อง
พอครบไปเดือนแรกเนี่ยฮะดีขึ้นฮะดีขึ้นพอสมควรครับก็รู้สึกว่าร่างกายผมเนี่ยนะฮะ ขับรถจากกรุงเทพเนี่ยนะฮะไปถึงศรีสะเกษพอดีผมไปทำศาลา วัดหนึ่งที่ศรีสะเกษที่ไอ้ภูสิงห์อำเภอภูสิงห์
ครับ
เชื่อไหมว่า500กว่ากิโลเนี่ย ผมขับไม่ได้พักเลยขับไปแล้วขับ ลืมของที่กรุงเทพขับกลับมาอีกนะฮะไปถึงลำดวนแล้วขับกลับมา กลับมาเสร็จประมาณเกือบตี
อืม
4ก็ได้ของเสร็จก็กลับไปขับรีบกลัวจะไปทอดพระป่าไม่ทันนะ
อืม
อืม
ก็รีบขับกลับไป ท่านคิดดูสิฮะ ทั้งไปทั้งกลับเนี่ยประมาณ 1,500 กิโลผมไม่ได้เปลี่ยนคนเลยไม่ได้พักเลย
ไม่ได้พัก อืม
ครับ
รู้สึกว่าหลังเหลืองเราคงดีขึ้นมากๆเลยนะฮะ
ดีขึ้นดีขึ้น
ผมว่าอาจจะดีกว่า คนบางคนที่หนุ่มๆแล้วไม่เป็นอะไรอีก
จริง
ใช่
ครับ
จริงจริง
ใช่
ผมก็เลยมองว่าตัวนี้มันเข้าท่ายังไงเราควรจะ อยากให้คนรู้ๆก็จะบอกพรรคพวกที่การนิหารหลายท่านฮะที่กินกันอยู่ครับ
ให้รู้กัน
ก็ทุกคนก็ประสบ
ครับ
ผลดีนะครับ ก็คิดว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเรามาบอกต่อๆก็ให้พรรคพวกรู้เนี่ยแล้วพรรคพวกเอาไปกินแล้วหายมันก็เป็นกุศลอย่างนะฮะ
อืม ครับ
ถูกต้องถูกต้อง
เขาเรียกว่าธรรมทานถ้าธรรมทานแล้วบอกให้เขารู้เนี่ย
ธรรมทานอืมอืม
เขาเอาไปกินแล้วเขาหายกุศลมันก็เกิดกับเราผมว่าทั้ง 4ท่าน3 ท่านที่มานั่งตรงนี้
เกิดกับเรา อืม
ครับ
ได้พยายามบอกกล่าวไว้ให้กับ ทางบ้านรู้เนี่ยนะฮะ
ครับ
รู้เสร็จแล้วเขากินเข้าไปแล้วเขาหาย มันก็เป็นกุศลเหมือนท่านสุกรีอะไรที่นั่งตรงที่ผมเมื่อ
ครับ
ใช่
กี้เนี่ย
ครับ
กินแล้วรู้สึกโอ้โหเก่งมากเลยนะฮะ
โอ้หน้าแดงหมดแล้วหน้าสีหน้าไม่เหมือนกัน
เพิ่
ท่านเพิ่ม
มปริมาณบุคคลในครอบครัวขึ้นมาเป็น3เนี่ยผมก็
ครอบครัว
ใช่อืม
ถือว่า แต่ต้องยอมรับนะว่าเก่งฮะ
เป็นบาปหรือเปล่าเนี่ย
ครับ ว่าผมว่าเป็นบุญฮะ
ฮะเป็นบุญใช่ไหมเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับผู้หญิงมีน้อยผู้หญิง
ครับเป็นบุญ
อืม
มีน้อยเรายิ่ง เพราะท่านก็คงจะเป็นแบบว่า ผู้หญิงที่มาอยู่ในวงของท่านน่ะ
อ่า
ก็คงเป็นแบบคนที่แบบว่า ไม่ถึงกับว่าคงไม่ใช่เอาแบบว่ารุ่นเด็กๆอะไรอย่างนี้หรอกนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมคงไม่ใช่ผมว่าคงจะเป็นกุศลร่วมกันมาชาติที่แล้ว
กุศล
กุศล
ล่ะครับพอถึงเวลาก็คงต้องเจอกัน
ใช่ถึงจะมาเจอกัน ต้องมาเจอกัน
เจอกันตอนแข็งแรงแล้วด้วย
ใช่ใช่
ก็ยิ่งดีอ่ะ
ใช่ใช่พูดถึงคนไทยสมัยก่อนใช่ไหมพูดถึงจริงๆแล้วนะครับ
นะ
อืม
นะก็จะมีใครที่แบบว่ามีเงินมีอะไรอย่างนี้มีบารมี
ครับ
ส่วนมากก็จะมี
มีเด็ก
นางสนมมีอะไรแล้วแต่อะไรเยอะแยะนะฮะเป็นเรื่องปกตินะฮะเพียงแต่ว่ามันเพิ่งมาเปลี่ยนในสมัยประมาณ
ใช่ อ่า ครับ ครับ
รัชกาลที่7รัชกาลที่8ใช่ไหมที่ว่าพอตะวันตกเข้ามา
ครับ
ที่จะเป็นผัวเดียวเมียเดียว
มีเดียว
ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่นิสัยคนไทยก็อย่างที่ทราบกันอยู่
ก็ยังมีอยู่
นะครับ
ก็ยังเยอะอยู่
ท่านมันไม่ใช่
อันนี้พูดแก้ตัวให้เต็มที่เลยนะ
มันไม่ใช่นิสัยคนไทยนะท่านมันเป็นเรื่องของมวลมนุษย์มากกว่า
เรื่องของ เรื่องของธรรมดา
ครับพูดแก้ตัวให้เต็มที่นะครับนี่ก็ระดับผู้อำนวยการฝ่ายตรวจการเคหะแห่งชาตินะครับ เป็นไปไม่ได้ที่จะมาพูดมั่วๆอะไรทำนองนี้นะครับ
เป็นไปไม่ได้นี่ ใช่